ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณถนนสมเด็จเจ้าพระยานะครับ ฝั่งธนบุรีนะครับคลองสานกรุงเทพนะครับ แถวใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีทอง BTS นะครับคลองสานนะครับ ฝั่งธนบุรีเพื่อพาท่านมาชม แนวทางเดินรถไฟฟ้าสายสีทองครับทางด้านฝั่งธนบุรีนะครับซึ่งเป็น อีกหนึ่งสายสำคัญนะครับเป็นระยะสั้นๆนะครับ ประมาณ2 กิโลกว่านะครับมีแค่4สถานีนะครับ จากสถานีกรุงธนบุรีแล้วก็ เจริญนครคลองสาน แล้วก็สมเด็จเจ้าพระยานะครับ เพื่อไปเชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่มาจากปทุมวันนะครับ และไปเชื่อมกับสายสีเขียวนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ สุดของสถานีรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับที่คลองสานนะครับสถานีคลองสานนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่บนสถานีรถไฟฟ้านะครับคลองสานนะครับหน้าโรงพยาบาลตากสินนะครับ เป็น บรรยากาศข้างบนนะครับ เป็นรถไฟฟ้าเล็กๆเองนะครับ น่าจะ2โบกี้นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ หน้าโรงพยาบาลตากสินนะครับ ตอนนี้ก็จะลองนั่งดูนะครับไปลงที่สถานีธนบุรีนะครับ ช่วงรอ ขบวนรถไฟก็ชมบรรยากาศข้างบนไปก่อนนะครับ กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีนะครับ ที่มองเห็นนะครับรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ เป็นจุดสิ้นสุดนะครับสถานีสีทอง เป็นจุดสิ้นสุดของสถานีรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ สถานีคลองสานนะครับ
สถานีต่อไปเจริญนคร Next station เจริญนคร ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตูไม่ยืนพิงเสาและค่ะ Attention! Please move inside the train away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails or stanchions firmly while standing. ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้า BTS ได้ที่สถานีนี้ขอบคุณค่ะ Next station กรุงธนบุรี Terminal Station. Interchange with BTS SkyTrain System. Thank you.
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผู้โดยสารทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าระบบรถไฟฟ้าและตลอดเวลาที่ใช้บริการงดการพูดคุยภายในขบวนรถและหลีกเลี่ยงการหันหน้าเข้าหากันขอบคุณค่ะ
To prevent the spread of COVID-19, passengers are required to wear face masks before entering the BTS SkyTrain system. Please keep your mask on throughout your journey. Avoid directly facing other
ครับตอนนี้ก็มาถึงสถานีกรุงธนบุรีนะครับ จุดสิ้นสุดนะครับ หรือจุดเริ่มต้นนะครับ ก็จะต่อไปกับ รถไฟฟ้าสายสีอื่นก็ได้ครับสายอื่นก็ได้นะครับนั่นก็คือสายสีน้ำเงินนะครับ เพื่อไปต่อสายสีเขียวนะครับ นะครับรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ ก็จะกลับไปที่เดิมนะครับ ส่วนฝั่งโน้นเป็นสายสีน้ำเงินนะครับที่มาจากปทุมวันนะครับ นี่คือสถานีกรุงธนบุรีนะครับอยู่ข้างบนนะครับ บรรยากาศ หลังจากนั่ง รถไฟฟ้าสายสีทองมาถึง สถานีกรุงธนบุรีนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่นี่นะครับ เชื่อมต่อ จุดเชื่อมต่อสายสีทองก็จะเริ่มจากที่นี่นะครับ เพื่อไป คลองสานเจริญนครนะครับ สำหรับท่านที่จะไปห้างไอคอนสยามก็นั่งรถไฟฟ้าสายสีทองที่สถานีกรุงธนบุรีเนี่ยนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีกรุงธนบุรีนะครับจากที่นั่งมาจากสถานีคลองสานนะครับ จุดสิ้นสุดรถไฟฟ้าสายสีทองครับก็มีแค่3สถานีนะครับ คลองสานเจริญนครแล้วก็กรุงธนบุรีนะครับ15 บาทนะครับสำหรับอัตราค่าโดยสารนะครับ อันนี้ก็จะต่อสายสีน้ำเงินไปลงวงเวียนใหญ่นะครับ เพื่อเดินทางกลับนะครับถือว่าสะดวกนะครับเป็นระยะทาง สายสั้นๆนะครับ สายสีทองครับจากคลองสานนะครับ จุดเริ่มต้นก็คือสถานี กรุงธนบุรีนะครับ เป็นจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ เพื่อไปเชื่อมต่อกับสายสีเขียวนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ